เรวันนี้ครูมีอะไรจะเล่าให้ฟังนะในหลวงของเราท่านทรงเป็นมากยิ่งกว่าพระมหากษัตริย์เพราะทรงเป็นพ่อและทรงเป็นมากยิ่งกว่าพ่อเพราะทรงให้มากกว่าชีวิตหากว่าประเทศไทยเปรียบเสมือนต้นไม้พ่อของเรา ก็ทรงห่วงใหญ่บำรุงรักษาด้วยน้ำจากประทไทยจนต้นไม้เติบโตยิ่งใหญ่ตลอดระยะเวลา50ปีต้นไม้ของพ่อต้นนี้เราจะช่วยกันรักษาให้ยิ่งใหญ่และยังคงเติบโตตลอดไปนับ แล้วพอได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เราเพื่อวันหนึ่งจะบังลงหนาวและคอยเป็นร่มเงารกไว้เพื่อพวกเราทุกทุกคนพอให้ยืดแห่น้ำรถลงไป เพื่อให้ผลดอกไปออกผลให้เราทุกทุกคนเติบโตอย่างร่มเย็นในบ้านเราผ่านมาแล้วห้าสิบปีต้นไม้นั้นสูงใหญ่ลมแรงเท่าไรก็บันเทา ให้เก็บกินแบกไปเพื่อให้ร่มเงาคอยดูแลเราให้เรายังมีวันต่อไป เหมือนว่าหัวใจพอวกว้างกว่าลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่และยังอยู่เพื่อคอยรักษาจะรวมใจเข้ามาจะมีเพียงสัญญาในหัวใจ จากวันนี้สักหมื่นปีต้นไม้ที่พ่อปลูกต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่สืบสานและติดตาจากร้อยที่พอตั้งใจมื่เรา ที่พ่อปลูกต้องสวยต้องงดงามและใหญ่สืบสานและติดตาจากรอยที่พ่อตั้งใจดือเราจะเทไปจากหัวใจดือเราจะเทไปในฝันไม่